เอาอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ เอาไปแจกเพื่อนดีกว่า เอาอันนี้ด้วย แล้วก็เอาอันนี้ อุ๊ยอุ๊ยต้องเบาๆเดี๋ยวแม่รู้ ของแม่นั้นเลย แล้วก็ อันนี้ดีกว่า
เอาอันนี้ด้วยไหมเฌอแตม
อืมเอาเอา
นี่เฌอแตมทำอะไร ฮะแม่บอกว่าตู้นี้ของแม่ห้ามมาหยิบห้ามมาเปิดนี่อะไรเนี่ยตั้งหลายอันน่ะ
โถแม่คะขอเฌอแตมเถอะค่ะฉันจะเอาไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนใหม่
เอาไปแจกเพื่อนโรงเรียนใหม่เฌอแตมแต่นี้มันของของแม่เป็นของสะสมถ้าเฌอแตมอยากแจกเพื่อนที่โรงเรียนใหม่นะเฌอแตมหาของเล่นอะไรที่แบบทำเองประดิษฐ์เองด้วยฝีมือเฌอแตมเพื่อนได้ไปได้ชื่นใจด้วย
อืมก็น่าสนใจค่ะแม่
พอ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 ปล่อยของแม่เลยปล่อยของแม่เลยไม่ต้องสนใจของแม่แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูของที่น่าสนใจที่จะเอาไปทำแจกเพื่อนได้
ค่ะ
มาแล้ว
<laughs>
มาแล้วค่ะสิ่งนี้นะคะคือ
Aquabeads Starter Set ค่ะ
จะเป็นเซต aquabeads แบบพร้อมเล่นนะเซตเนี้ยเขาเพิ่งออกมาใหม่คือในเนี้ยจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เราทำได้เลยจะมีเม็ด aquabeads มาให้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเฌอแตมทำได้หลายอันมากไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ได้ก็จะต้องประทับใจเพราะเฌอแตมทำเองกับมือรุ่นนี้นะคะมีเม็ด aquabeads แบบใหม่ด้วยที่เป็น Shiny Bead นะที่เป็นเม็ดเงาแวววาวมีลูกปัดทั้งหมดถึงห้าร้อยเม็ด
ดูสิคะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่ามีเท่าไหร่
ตรงนี้เขาบอกรายละเอียดค่ะว่ามีเม็ดแบบไหนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ออกมาแล้วขวดสเปรย์ซึ่งเราต้องใช้สเปรย์น้ำหลังจากเราทำชิ้นงานเสร็จนะคะถาดวางเม็ด bead นะคะเป็นแบบที่แม่ชอบมากเลยคือแบบ flip tray นะคะถาดที่เป็น flip tray นะคะก็คือว่าเมื่อเราทำชิ้นงานเสร็จนะเราสเปรย์น้ำเสร็จแล้วเราสามารถพรึบเอาชิ้นงานมาพักไว้ที่นี่ได้นะคะแล้วก็เอาถาดนี้ทำต่อไปได้เลย
ทำไมมีแบบแค่นี้คะแม่
นี่แบบที่เขาให้มานะคะไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าแบบของ aquabeads นะคะเราสามารถดาวน์โหลดมาได้ด้วยเดี๋ยวแม่จะให้ลิงก์ดาวน์โหลดแบบของ aquabeads ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะแม่ไปเลือกเลือกมาแล้วในลิงก์จะมีแบบเยอะมากเฌอแตมเลือกมาเลยเดี๋ยวแม่ไปปริ้นมาให้
อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ
โอเคมาแล้วแม่ไปปริ้นมาแล้วนะคะแบบที่เฌอแตมเลือกอันนี้เป็นช่อดอกไม้เป็นช่อดอกไม้แบบลอยตัวเป็นช่อๆด้วยเค้กสตรอเบอรี่นะคะนี่เป็นแบบอันใหญ่ๆสูงๆสี่มิติออกมาเลยนะคะนี่
น่ารักจัง
โซฟารูปเป็ดน้อยจริงๆอ่ะสีเราก็เลือกตามใจเราก็ได้นะถ้าเกิดเราจะไม่เอาสีตามนี้อันนี้คือโซฟารูปเพนกวินนะคะอันนี้น่ารักไหมคะสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต
น่ารักค่ะ
จะอะไรคะ
ขอดูก่อนค่ะ
ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนก็ได้เราค่อยไปปริ้นมาเพิ่ม
เยอะเลยค่ะ มีกบด้วย
มีกวางด้วยเราจะเริ่มกันที่รูปอะไรดีคะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะ
แกะลูกปัดออกมาแล้วนะคะนี่ที่บอกว่าเป็นแบบ shiny เม็ด shiny คืออย่างนี้จะดูเงาเงา metallic metallic แบบนี้นะคะแล้วก็ star ก็คือแบบนี้เวลาทำชิ้นงานออกมาก็จะดูฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยแล้วก็จะมีแบบที่เป็นเหลี่ยมๆด้วยอันนี้คือแบบเหลี่ยมนะคะแล้วก็เป็นแบบเม็ดกลมธรรมดาก็คือมีมาทุกแบบเลยเฌอแตมจะทำสตรอเบอรี่จิ้มช็อกโกแลตก่อนใช่ไหมในแบบนะคะเขาจะบอกมาเลยว่าใช้สีอะไรกี่เม็ดนะเราก็เตรียมเม็ดลูกปัดของเราได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ตัดแบบออกมาทำง่ายมากเลยอ่ะเนี่ยติดเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะตัดออกมาแล้ว
โอ้โหเฌอแตมตัดเก่งจังเลยค่ะ
อันนี้ทำให้ตัวเองนะคะ
เอ้า <laughs> ไม่แจกเนื้อหรอได้แล้วแต่ใส่แบบเป็นในถาดเรียบร้อยแล้วนะคะเฌอแตมเริ่มทำเลย
ค่ะ มาฉันเริ่มเลย
เอาเลยค่ะเฌอแตมอะค่ะชอบเล่นมากเวลาเล่นน่ะก็จะได้เรื่องสมาธินะคะสามารถนั่งเล่น aquabeads ได้นานเลยอยู่แบบอย่างนี้นะคะเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบางทีแม่ก็พกไปด้วยนะคะเพราะว่าช่วงพ่อแม่ชิลๆนั่งพักผ่อนกันแล้วเฌอแตมยังไม่มีอะไรจะเล่นอย่างเงี้ยเฌอแตมก็จะเอา aquabeads ขึ้นมาทำค่ะพอเสร็จแล้วตัวชิ้นงานอ่ะเอาไป ดี ไอ วาย ตกแต่งของอย่างอื่นได้อีกด้วย
เสร็จกันแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเราก็ต้องสเปรย์น้ำนะคะสเปรย์ให้ทั่วเลยสเปรย์ต้องสเปรย์ให้ทั่วๆเลยนะคะอย่าน้อยเกินไปนะอ่าสเปรย์ทั่วเลยค่ะ
ถ้าของ ฉันจำได้ตั้งแต่ตอนที่ฉันเล่น aquabeads นะคะฉันฉีดอันนี้ไม่เป็น
<laughs>
นี่ไงฉันฉีดได้แล้วเนี่ย
คือ aquabeads อะ
แม่บอกฉันซิว่าพอตอนไหน
เอาทั่วๆเลยเฌอแตมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะเล่นมาหลายปีแล้วก็ยังชอบอยู่นะแต่ว่าตอนเด็กๆอาจจะกดอันนี้ยังไม่ไหวไงแม่ก็จะฉีดให้นี่แหละเอาให้ทั่วเลยลูกเอาแถวนี้เอาให้โดนทุกอันเลย
พอยัง สีเหมือนสตรอเบอรี่เลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาถาดนะคะมาแปะเพื่อที่เราจะ flip ชิ้นงานของเราไป หนึ่ง สอง สาม พามพาม
ของอันนี้มันเป็นแบบบูดขึ้นมา
ปูด อะไร
นี่ไงอันเนี้ย อันเนี้ย มันแล้วก็รอค่ะ
แล้วก็รอตอนนี้นะคะเราก็เอาสิ่งนี้นะคะไปผึ่งไปตากไปวางให้แห้งนะคะแล้วเราก็เช็ดถาดของเราให้แห้งแล้วเราก็ทำใหม่ต่อไปได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อไปฉันจะทำรูปอะไรต่อคะ
ให้ขอดูหน่อย
เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ที่แห้งมารอเราประกอบมีทั้งหมดหกอันครั้งนี้เฌอแตมทำเป็นแบบสี่มิติหมดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเชดาไม่เคยทำ aquabeads สี่มิติใช่ไหมแม่
ใช่แล้วครั้งนี้ก็แบบ happy มากใช่ปะเฮ้ยเราต้องพรมน้ำอันนี้นะคะเราจะทำออกมาให้เป็นสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตอันนี้นะ
ใช่ แม่แม่ไปทำอันอื่นก่อนได้ไหมฉันต้องการทำอะไรตรงนี้
ทำไมอ่ะ อ่ะได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราจะมาให้เฌอแตมเป็นคนทำสตรอเบอรี่นะแม่จะประกอบอันนี้ให้ดูค่ะเฌอแตมเก่งมากเลยอะทำออกมายิ่งใหญ่อลังการมากแม่ประทับใจมากเลย สิ่งนี้คือช่อดอกไม้นะคะที่จะเอามาประกบกันเขามีรูให้เราประกบกันได้นะคะแม่จะทำแหละวิสวยมากอะอันนี้เฌอแตมมีเปลี่ยนแบบนิดหน่อยนะเปลี่ยนลูกปัดให้เป็นแบบ shiny bead นะคะ
เดี๋ยวไอ้แกสุดท้ายยังก็ได้แล้วอ่ะ
ช่อดอกไม้ยิ่งใหญ่อลังการสีแดงตรงกลางนี้นะคะเป็นลูกปัดแบบ shiny นะคะที่จะออกแบบสีแดง metallic metallic นะ นี่สวยมากอันนี้เฌอแตมให้ใคร
ใช่ค่ะ ทำให้ตัวเองค่ะ
เอ้านี่เฌอแตมจะเอาไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ไง
อะไรฉันทำให้เฌอแตมค่ะ
นอกจากตรงกลางจะเป็น shiny แล้วนะยังมีลูกปัดแบบ เหลี่ยมๆอ่ะแบบเพชรๆน่ะกับแบบ star นะคะแถวๆนี้นะคะเป็นแบบ star เป็นแบบดาวหมดเลย เป็นยังไงบ้างคะสตรอเบอรี่ของเฌอแตม สำเร็จไหมคะ คนเห็นไหมสตรอเบอรี่ชงช็อกโกแลตของเฌอแตมก็ต้องให้ทุกคนดูเฌอแตมแม่ไม่แม่ไม่ทำพังเชื่อแม่ อยู่เฉยๆนะ ระหว่างเฌอแตมซ่อมนะคะแม่จะทำเก้าอี้น้องเป็ดให้ทุกคนดูเป็นโซฟาเป็ดน้อยเขาจะมีบอกวิธีประกอบเรามาด้วยนะว่าประกอบยังไงนะคะคือเราก็ทำชิ้นส่วนให้ครบทุกชิ้นส่วนชิ้นส่วนแต่ละชิ้นน่ะตอนจะมาประกอบกันน่ะต้องพรมน้ำเพื่อจะได้ติดกันด้วยนะคะเสร็จแล้วโซฟาลูกเจี๊ยบนะคะน่ารักสุดๆเชอรี่เฌอแตมเสร็จยังคะ
เชอร์รี่มันคือสตรอเบอรี่
เออใช่มันคือสตรอเบอรี่นี่นะไม่ใช่เชอรี่อันนี้เป็นโซฟาน้องเพนกวินเนี่ยเราทำอันเล็กๆเนี่ยแล้วเราก็เอาตุ๊กตาเรามานั่งได้นะแล้วก็อันนี้โดนัทนะอันนี้มาจากแม่พิมพ์ที่มากับกล่องนี้เลยนี่ตัวค่ะที่เฌอแตมทำทำออกมาเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเขาคือน้องหมา
จิ้งจอก
ชิบะ เวลาทำ aquabeads นะคะเราทิ้งนานๆเลยก็ได้นะให้แห้งแบบสนิทสนิทเลยนะคะเพราะว่าถ้าแห้งไม่สนิทเวลาแกะออกมาแล้วบางทีเดี๋ยวหลุดเป็นชิ้นๆอย่างแม่กับเฌอแตมก็ทิ้งข้ามคืนเลยค่ะแม่ประกอบร่างหมาก่อนนะในขณะที่เฌอแตมก็ยังคงทำเชอร์รี่สตรอเบอรี่
เสร็จแล้ว
โอ้ยน่ารักไหนยกเลยสิ
ไม่แม่อย่า
เฌอแตมหมาเฌอแตมน่ารักมากอะ อย่างอันเนี้ยไม่ต้องฉีดน้ำเขาก็ติดกันได้นะคะดูสิ ยืนได้ด้วยอ่ะน่ารักสุดยอดเนี่ยเฌอแตมทำไปหลายๆตัวไปแจกเพื่อน อ่ะแม่ช่วยเฌอแตมทำสตรอเบอรี่ดีกว่า
ไม่
จริงๆก็คือต้องพรมน้ำแหละต้องวางไปแล้วพรมน้ำไปด้วยสตรอเบอรี่เฌอแตมน่ารักมากอะถ้า
แม่
แม่
ทำไปเลย
ถ้าเฌอแตมทำสักห้าลูกอะแล้ววางไว้ในถ้วยอะมันจะ perfect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นปะสตรอเบอรี่จุ่มช็อกโกแลตถ้าแม่ยกทุกคนดูมันจะตกไหมอะ อันเนี้ยเรายังไม่ได้พ่นน้ำมันก็เลยยังไม่ติดกัน
แม่ขึ้นมาก่อน
มัน
เอาขึ้นมา
ทุกคนดูจากตรงนี้ได้ไหม
ไม่เอาขึ้นมา
คือเราเรายังไม่ได้พ่นน้ำมันก็เลยไม่ติดกัน
ไม่เป็นไรขึ้นมาก่อน
มันจะตกไง
โตแล้วแม่
อย่าโดนนะ ทุกคนตั้งใจดูนะคะ ก่อนที่มันจะตก เห็นกันแล้วใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวแม่จะไปพ่นน้ำนะคะ แล้วก็ให้เขาเซ็ตตัวแห้งนะ มันก็จะน่ารักเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยก่อนที่มันจะร่วงลงมานะคะสำหรับ Aquabeads Starter Kit กล่องนี้นะคะ เป็นรุ่น อี เอส Series นะคะ เล่นสนุกแล้วก็ได้ทุกอย่างครบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ให้สถานที่ขายไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ มีทั้งแบบสั่งซื้อ ONLINE ก็ได้หรือว่าไปเดินดูที่ร้านก็ได้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะทำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ